เรียกว่า ลอยมาจริงๆเชิญนั่งได้เลยค่ะทั้งคู่
เมื่อกี้เดินผ่านมาคือปูไว้ใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ปูไว้ใหญ่จริงๆ เพราะว่าเราก็คือหล่อลอยมาสวยลอยมาของจริง เดี๋ยวให้ทั้งคู่ทักทายแฟนๆก่อนได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกคนไบร์ท-นรภัทรนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอสเธอร์นะคะ
ที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเองยังไงที่เริ่มแบบนี้นั้นมันแล้วไงฉันยัง
ร่วมแสดงความยินดีกับว่า JPS Club 1 ปีของเขาอะไรเงี้ยก็เป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้จักอย่างน้อยๆก็ต้องของแบรนด์ในเครือเขาแล้วต้องเคยซื้อกันมาบ้างแหละเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น
ไบร์ทก็ไม่แชร์ประสบการณ์ใช่ไหมว่าแบบใช้จ่ายอะไรมันสะดวกสบายอย่างไง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าล่าสุดไม่นานนี้เราก็เพิ่งไปถ่ายของแชปมาเลยล่าสุดคอลเลคชันเดือนกันยายน
เราก็ไปสายช็อปด้วยอะเนาะ
ใช่
เออ
เขาบอกว่าวันนี้เป็นพระเอกสายแฟชั่น ความแฟร์ของเรามีอะไรบ้างแฟร์
ก็ตอนเขาปูมางี้ผมก็เขินๆอยู่
แฟร์ไหม
จริงๆเราก็รู้สึกว่าแรกเริ่มเดิมทีเราไม่ใช่เป็นคนแฟชั่นอะไรขนาดนั้นหรอกแต่พอเราทำงานอยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆ มันก็เหมือนค่อยๆซึมเข้ามาทีนิดทีนิดเราก็เริ่มรู้สึกว่าอยากซื้อนั่นอยากซื้อนี้รู้สึกว่านี้อยู่ด้วยกันน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาโดยอัตโนมัติ
เรียกว่า taste เรื่องแฟชั่นค่อย
ก็ใช่ค่อยๆมาใช่
แล้วสไตล์ไบรท์มันเป็นแนวไหนคะสายแฟร์แบบชิคๆเท่ๆหรือแบบ
จริงๆไหมไม่จริงๆมันไม่ได้เป็นคนแบบแฟชั่นจัดจ้านขนาดนั้นนะแต่เราจะใส่อะไรเราก็คิดก่อนใส่อะมันไม่ได้คือหยิบมางั้นๆเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะส่วนมากเราชอบสีดำ
แต่มีแบบแฟชั่นเป็นของไบร์ทเป็นตายตัวไหมคะหรือไม่ตายตัวแล้วแต่
ไม่ตายตัวไม่ตายตัวแล้วแต่สะดวกครับ
ค่ะก็
ฝากงาน
ฝากงานหน่อยแบบคนมาแบบช็อปเยอะ
ค่ะ
อ๋อ ก็ฝากด้วยครับผม JPS Club ครับผมครบรอบ1ปีครับ แล้วก็จะมีหลายแบรนด์มาก ๆ อยู่ในเครือนี้นะครับยังไงก็ลองมาเช็คกันดูมีโปรโมชั่นแล้วก็มีส่วนลดมี point อะไรแจกเยอะมาก ๆ ครับผมมีแอปพลิเคชันด้วยลองโหลดกันดูครับผม
บาย
ๆเลยเนาะ